นี่ประโยชน์เอาต้องเข้าใจ อ่า ให้ถูกไตเทียนให้มีแก้วตาใสเด้อจิตใจหมันคง ต่อ ก็คือลูก พ่อแม่แก่เขามันไปใช้ได้ มันก็ทำนี่ตัว นี่ปล่อยๆมาเฮ็ดเป็นพิธีทำนี่ตัว อ่า นี่ เสียตังค์เอาลงไปหมด สาธุ ยังทำขึ้นกระดับได้ก็ออกไป อืมเอาไว้เอา นี่เองให้แต่อยู่ในนี้แหละ นี่ไว้ ของเฮ็ดยังไงในหน้า มันสิหูไม่ตัวนี้ <coughs> บ่ได้ประโยชน์ก็สร้าง ตัวนี้ได้ประโยชน์ได้นี่ได้เกี่ยวเขาได้นี่ บาทนี้ ที่เอาผายผูกเพิ่นได้นี่ เครื่อง เก็บเกี่ยวอันนี้ใส่ คูเจ็ดคู สี่ เดี๋ยวนี้ดีๆมันเขาไม่หน่อยตัวนี้กินตำเจ้าของตัวนี้พาตำเจ้าของ นี่ไว้ใจสิ ใส่ถุงไว้ตั้งหากใส่ตู้ไว้ตั้งหากปีหนึ่งจึงค่อยไปใส่ประโยชน์บ่แม่นว่าสิใส่ทุกเทื่อเอาไว้บ่ดีก็ลงจุดลงลงหมัก มันสำคัญ จันขู่บ่ได้เลยจันขู่ เขาเฮ็ดเขางามในร้านเขาเอาไม้เส้นผ้ากว่าดำนี่กำออกกำออกบ่มีพอเม็ดในเหล่าขาวๆจอนพร นี่ดูหามันนิดน้อยอันนี้ก็ ของจะเห็นของหนูมันอีกมันมีมันสิกัดกระสอบแม่งนอนไว้แบบนี้ถือที่ดี
อืม
เอาเขาบูชาพระพุทธรูปคือกันมันใดก็สร้างหาเวลาประมาณก็กันก็เสสังมั่งพลังก็คือเอาออก ถูกเทียนก็คือดับได้ ได้สามนาทีบอ อ้าวสมควรแล้วเด้อบาดนี้แม่โคโสขึ้นมาเล่ามาแค่เราใด ได้ถูกไต่เทียนให้เห็นสมควรแล้วใดบัดนี้สิดับถูกดับเทียน เสสังมั่งพลังยาจามิได้เศษเงินก็เอาไปกินได้บาท อย่าได้ตื่นได้ทั่วเสียไว้เจ้าของ เขาเขาสอนตัวบัดนี้สาธุ เสสังมั่งพลังยาจามิ กระบาเสสังนี่คือเขา คนสีสันแล้วอยู่ก็สามนาที
แล้วแล้ว
ข้าวเดียวก็แต่เสสังเสสังอ่ะ ดับ ชื่นดับไฟอุ๊ย น้ำลงไปหยาดข้างล่าง ตัวนี้ก็หอยไว้ โอ้ไม่ถือที่มันหูเสียเดี๋ยว อือ ฟันถูกลงมาใหม่ให้จงไปไก่เถอะเนาะ ที่หลังต้องไต่ไว้คนละขางกับผาแพร่ นี่คันมันชักดึงใหม่เลยเลยนี่ ขนวนมันดับก่อนตก โอ้ยเป็นเอาอันนี้รักษาให้ดี ของกันเลยต้นนี้ทงนี่เขาไม่ได้นี่เขาดำต้นนี้ทงเขาเก่าเขาบ่หันเอาไปถิ่มเอาไว้นี่แหละนี่น้อยๆโดยเฉพาะเขาเจ้าของดำเอง เอสังมั่งขาลังยาจามีเอ้านุ่งทงแล้วล่ะนี่ นุ่งทงแล้วก็สิเก็บเดียวไว้บ่ได้มือสิกัด นางบ่มีสินไหมกูก็เลยสินไหมลัก มาผู้แปดสุดได้นั่นเฮ็ดให้นั่น แต่ก็สิโปงกันไหนกูก็ขอหัวขอควายกูกระโปงเหมือนละแหละขอควายกูกระโปงแล้ว